หลังจากพาไปชมหมอลำขอนแก่นบัดนี้มาชม หมอลำจังหวัดร้อยเอ็ดครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาเบิงสี อ่านให้เบิ่งครับว่ามีชื่อไผเนี่ย บานเย็นศรีวงศา หมอลำลำจวนดาวหมอลำลำจวนดวงเด่น แจ่มนภาเพชรพลานชัย คณะบุญเทียมน้อยหนังตะลุง เพชรใหม่สีคาม แห่งข้อข้ามเอ้าแห่งข้อข้ามอยู่ ละเอียด ฮันนี่แสงสุริยาวินัยน้อย ฝ่าซ่องแสง เพชรผู้เงิน หมอลำสังสินใส เมืองแสนล้านช้าง สาเกตลุ่งนกสาเกตนครลุ่งลำเพลิน สาเกตนครวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด แม่กิษณาแสนบุญแสน วิไลโชคคำกอง วิไลโชคคำกอง พ่วงพันเสียงเล่ไล่ อัญชลีดาวกระจาย ชัชวาลดาวเหนือ ว่ามันผู้เดียวกันแต่ เพิ่นคือผู้แยกคนละเบอร์ อภิชัยเจดี พิสมัยเสียงเลไลวีรยุทธ สุขเลือดเอื้อ เพิ่นคือบ่แยกให้เพิ่น เอาเป็นคู่บ่ เพชรใหม่เมืองอีสาน คณะหมอลำกำชัยปากไฟเด้อ ซาลาบันเทิงศิลป์ สาเกตนคร สงสัยเพิ่นเอาหมอลำชัยวุฒิไปไว้ สารคามเด้ นะครับอันนี้คือจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พาพี่น้องเยี่ยมชมที่เพิ่นไล่มาใน วิวัฒนาการหมอลำ ร้อยแก่นสารสินครับ